น้องๆทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นักร้องประสานเสียงห้าตัวจิ๋วนะครับจากทีมครูโรจน์
โอ้โห ลูกศิษย์ครูโรจน์นี่น่ารักทุกคนเลย
น่ารักมากๆนะครับ
เด็กๆทำอะไรก็น่ารักนะครับคุณนิกกี้
โอ้ลองเล่นทำดิ
เต้นอย่างนี้ก็น่ารัก
<laughs> น่ารักแล้ว
ลองไอ้นี่ทำเนี่ยโอ้โห เสียงโห่มาเต็ม
นะครับเพราะว่าน้องๆสมัยนี้เนี่ยเก่งมากๆตอนผมอายุเท่านี้ผมยังวิ่งเล่นดินเล่นทรายอยู่ข้างบ้านอยู่เลยนะ
แถมรองเท้า เออผมยังได้หมากเก็บอยู่เลยอายุเท่านี้
นะครับแต่ว่าบอกไว้เลยว่างานของเรานะครับวันนี้ยังไม่หมดแค่นี้เพราะว่าเรายังมีมินิคอนเสิร์ตนะครับมาฝากทุกคนที่อยู่ในงานกันอีกด้วย
มีใครบ้างครับนิกกี้ครับเยอะมากเลย
วันนี้นะครับเมื่อกี้ที่ผมเจอหลังเวทีนะครับตรงนี้มีใครมาเชียร์น้องๆจากบ้าน เอ เอฟ บ้างมีเปล่า
แฟนคลับ เอ เอฟ อยู่ไหน
นี่ตรงนี้นะครับแฟนคลับ เอ เอฟนะครับวันนี้
นี่นะครับ
เอ เอฟ นะครับก็จะมีน้องถังเบียร์
ครับ
น้องถังครับน้องเทนนะครับน้องเบนนะครับรวมไปถึงมีน้องพิกเลตจากชูการ์ไอมีน้องโอ้ครับจากโซนี่มิวสิกครับมีคุณเป๊กผลิตโชคแล้วก็วันนี้พี่นิวเนี่ยจะมาร้องเพลงโชว์สดๆบนเวทีกับเราด้วย
เอาแล้วคุณ คุณเป๊กเป็นนัทไม่มาร้องเพลงเหรอเพลง
เป๊กเปรมนัสจริงๆก็มาแต่ว่าไม่รู้แอบอยู่ตรงไหนเหมือนกัน
ฮะ
เดี๋ยวถ้าเกิดเจอเป๊กเปรมนัสเนี่ยจะให้มาร้องเพลงอยู่ก่อนแต่มากันมันเดินมาพบกันง่ายๆโอ้
เป็นเหมือนเดิมเหมือนเดิมพบกันเลยนะมีอยู่ช่วงดังมากเลยนะเอามาร้องทุกคนก็ร้องได้นะ
สี่ปีสี่เพลงเป๊กเปรมนัสนะครับแต่ว่านอกจากพี่เป๊กเปรมนัสนะครับวันนี้ยังมีพี่โอ๊ตปราโมทย์มาทานด้วย
นี่คุณโอ๊ตปราโมทย์ปาทานนะฮะวันนี้เราก็เห็นกันแล้วนะมาแล้วนะ
นะครับ
เดี๋ยวได้เห็นร้องเพลงแน่นอน
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตไม่รู้ว่าวันนี้จะเอาเพลงแบบที่รักมาฝากหรือเปล่า
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะขาดไม่ได้เลยวันนี้เนี่ยมีใครเป็นแฟนคลับบอยปกรณ์บ้างครับ
พี่บอย
โอ้โห
นะครับเอาแฟนคลับพี่บอยวันนี้จะมาประมูลเสื้อพี่บอยหรือเปล่า นะครับผม
เอาเท่าไหร่ดีเอาสักห้าหมื่นไหม
เท่าไหร่เท่าไหร่ นะครับหมื่นบาทวันนี้นะครับวันนี้ไฮไลท์ของงานนะครับเราจะมีการประมูลเสื้อนะครับพี่บอยปกรณ์
เออ นี่ครับ
ในช่วงสุดท้ายของงานอีกด้วย
ตอนนี้กำลังเดินทางมาครับคุณบอยปกรณ์
ตอนนี้พี่บอยรถติดอยู่ตรงแยกประตูน้ำเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ฮะ ครับผม
นะฮะเดี๋ยวถึงแล้วนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ครับเป็นเจ้าของนะครับคอลเลกชันนะครับเสื้อการกุศลนี่ ฮัก Limited Edition นะครับตอนนี้ก็รีบจับจองกันได้นะครับเพราะว่ารายได้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราไม่หักเลย
ฮะ
วันนี้ใบหยกเนี่ยจัดเต็มที่ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยทำบุญหมดนะครับตัวละสามร้อยบาท
ครับ บอกเลยว่าซื้อที่ไหนก็ราคาเท่ากันนะฮะ